เออ เข้าเด้อ ภาษีเด้อ หาแล้ว มื้อนี้มา
เจ้าหายอยู่นี่
มื้อนี้มา มาแม่เลยนะมื้อนี้
นี่ ได้พาเดี๋ยวกิน กิน ที่ต้องจงไว้เด้อ
เออ เออ เออ
รู้ เข้าหาแล้ว
รู้นะบ่ แปลว่าคือลองเบิ่งมันสิกินอีบ่ แม่คือโซถ้วยลูกโต
เดี๋ยวไปสิเฮ็ดถ้วย เฮ็ดสอดหนึ่ง
เออ
กินไปเดี๋ยวกิน
นี่ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
รอดดีป่ะเนี่ย
รอด
เอารอดไหม
เดี๋ยวแม่เถอะ มันปิวเลย
รอดหนึ่งก็ได้ดู
พ่อมึงมา แม่มาโก้กันนอนอ่ะ แม่ <laughs> กูแจกเป็นซองนนใบหวานเลย โอ้ เห็นบ่บัดนี้ กินเถอะบ่ มันอิ่มคัก เอาลองเบิ่ง เอาเถอะ ลองเบิ่งดูละ ลองดู ก็ข้าวหม้อหนึ่งเนาะ มึงดูล่ะ เฮ้อ เอาอีหลีพุ้นน่ะ โอ้ มีหัวจะอิ่มเลยหั่นนะ มาคนละถ้วยเต็มๆ
เป็นสิ
ลูกไม่กินบ่ละ
แบต โอ้ แบต แบตเต็ม
ลูกกินบ่
กินโลด กินโลด พาเดี๋ยวกินโลด ก็ไม่ยาก
มื้อนี้ไลน์แม่เนี่ย เออ นอนรถ พักผ่อนรถ แม่เฮ็ดบ่ละ แน่ เดือนละพัน เดือนละ 1,500 เฮ็ดบ่เว้า แม่ซักผ้าเฮ็ดน่ะ รู้จักบ่ เออ อย่าดูแม่
เออ รอแม่
เอ้า แม่เอาขึ้นมาเดี๋ยวบอกทำ เอ้า
ไปไว้เดี๋ยว
โอ้โห มันมาแล้วนั่น ไม่ได้เปลี่ยนเลยอะ นี่ไงลูก นี่ไง
เขาคือกินไม่ได้
ก็ดีๆ นี่
อ๋อ
ครับ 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 เฮาได้มองอยู่ว่าบ้านนี้ ไอ้พาเฮ็ดงานได้เงินได้เผย
แต่ค่าน้ำยังไม่ได้จ่าย ถ้าเขาไม่คิดก่อน
ฮะ
ถ้าเขาไม่คิดก่อนไม่ได้จ่าย
เออ ติดกอกบ่คือเบือ
ถ้าเขาไม่คิดก่อน ถ้าเขาไม่คิดก่อน
โอ้ เขาท่านได้มาเขาท่านได้ส่งบิลเธอบ่ละ ว่าค่าน้ำช่วยอ้ายเด้อ มึงรับค่าน้ำบ่มึงเดินเบอร์บ่
ให้เพิ่นจ่ายไปก่อนด้วย
หรือว่าจ่ายไปก่อนนะ มันเอาไว้
มึงก็ไปเฮียนกิน มึงกินเป็นบ่นี่
กินเป็น
เฮียนกินบ่ มึงก็ไม่ยากเลย
เฮ้ย
เนี่ย
เงินผู้รับเหมาเป็นตัวอ้อดีใช่ป่ะ <laughs> กูก็เงือบอยู่
มีออนได้เฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดงานก็ออดบ่
เจ้าเหลือลูกกูก็เงือบอยู่
งานคนนี้ของเราเลย
มันมีประกันสังคมได้ลูก
อย่าไปคิดดูสิ มองได้เปิดกันทุกคนเจ้าของนี่ออน
มี
มันเลยมันดีปะ
เอ็ดจนว่าคุณละอายหาเบอร์ ได้เบอร์ไฟเฮ้อแล้ว มันเอา เขาสอบไปได้แม่ สอบมันเอ็ดเป็นมันนี่ แม่มีหูเนาะ มันเคยเอ็ดสร้างไฟ ลาดเพิ่นเมาว่า พี่น้องเพิ่นมาอร่อย คุยกับเพื่อนแล้ว นี่ แต่ผู้ชายท่านได้คุย มึงไปเว้าเผื่อว่า ข้อยบอกว่าข้อย อ้ายข้อยสิพาไปอบรม สิมาแม่ แม่
จับที่แม่ โอ้ อยู่ท่าเพื่อนนี่ เอา เจ้า เอา นี่ไก่ป๊อปนี่เนาะ ไม่ได้กระดูก
บ่เดี๋ยวอ้ายโทรมาเนาะ กูสูนว่าซั่น
เอา
แต่ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ เมียนเฮือน เฮ็ดเฮือนก็
ว่าเห็นอีสาได้บาดดิ
เออ มันนั่นก็เว้า มันนั่น ไอ้แบงค์กินเหล้ากับอ้ายอันก็สั่น ส่งไปให้กิน
เฮ้ย กินเหล้าก็มีอิสาเนาะ กินแบบนี้อิสา
กินแบบนี้อิสา ภาษาผัว
รอดไม่ได้อันแค่นั้นหมดเลย
ไปเรียนสอบ
เพิ่นให้เหลือละเลย
ไปข้างเรือรุ่น
เรียนเบิด กินนี่ กินแล้วเบิดนี่
พอเด้อ เข้าเป็นถ้วยเป็นหม้อเด้อ ซื้อมาสอบไงเลยข้าวหมา แม่ได้งะน้ำหมาจะอยู่มัน
มีแต่เปลือกมันยะน้ำ
มันเบิดมา มันลำบาก ซื้อมาให้มันได้กินเลยพุ้นนะหมาน่ะ
เอา
มา
รสแซ่บนี่ ตั้งไป
แซ่บ เนี่ยมีดี
มันมีหยาบด้วยเหรอ หันหน้าเข้าเนี่ยเป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้ นี่ อันนี้โต้ง มันจะแย่งดาบเสือ อืม
เอามาแม่มาโกกันมียาที่แม่แกะซองก่อน ทิมทิมเลย คือหาได้เก็บเงินสักพระไป ได้เงินนะเป็นเรือได้ความสุขนี่เห็นบ่ได้กินนะลูกเนาะ
อืม
เขาเงินออกเมื่อวานนี่เขาก็ได้พัดจ้าๆไปหมด
กินกิน
ยามเงินมีออกไม่ได้กินได้เวลา เห็นไม่ได้กินแต่ต้นเดือนออกแล้วละเงินเดือนออก
ก็หยุดดีสองมือหยุดแล้ว
ฮะ
เฮ็ดงานนี้สองมือหยุดแล้ว
รู้ล่ะ
อืม
ว่านี่ก็สิ้นเดือน
เจ๊หยุดแล้วบ่
นะ
31มั้ง
ฮะ
อืมน่ะ
30 31
อืม
แสดงเขาไม่หยุดบ่
เขาเฮ็ดฮอดสิ้นเดือน
อืม
หยุดแต่เดือนออก 1 2 3มั้ง
อ้าวคือหยุดไป
เฮ้ย
พวกรู้ล่ะ นั่นน่ะคนทำงานเบอร์บะ
เฮ้ยเฮ็ดอีสี่มื้อ
โมเน่
อืม
เฮ้ย
แล้วเอาอายไปน้ำซุ่มบิ๊กกบแล้วยาย ไปกับยาเพิ่นละเนาะ โอ้ขึ้นว่าอายโทรมาเนาะกู อาบน้ำล้างน้ำเลย
อืม
อืม อืม โอ้โหแซ่บ
อืม กินเนาะ
อืมโอ้โหแซ่บแซ่บ
อืม อ่ะอืม
แบบซี่ไหม มีกินโดนแล้วเห็นบ่นะ แม่ อืม
อืม อืมโบเบ้ จิ้มเบิ่นเจ๊แก๊บ อืม อ่ะ
อืมอืม
นี่
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
ทำไม
ไปหาเตาแก๊สน้ำเด้อบัดนี้ เออกูมีได้ถือเมื่อกูไปน้ำอ้ายล่ะ น้าเอารถบัสซีไปพาแม่ไป เดี๋ยว ไปซื้อพวกสบู่แชมพู ยาย้อมผม มีเงินมันเนี่ยออกบ่28บ่ นี่ <laughs> นี่ก็ตายเลยบ่ เวลาซื้อข้าวบัดนี้
มือ
ฮะ โว้ย เฮ้ยแม่ให้มันซื้อข้าว ไปซื้อข้าวเด้อมองเรือนะได้ข้าวนะมันไปซื้อข้าวนะกันเฮือน่ะ ซื้อข้าวบ่ละ
คือตัวมันได้เขา
อืม
มา
ซื้อข้าวกิน
ซื้อไว้รอดไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
อืมซื้อเด้อซื้อเด้อ
ของกินอยู่ตลอดเนาะไม่ได้เพื่อกินเนาะ
เอา เออซื้อข้าวเออละเออ อืม ไอ้เอาหามาสู่กินได้
กิน
อืม
แม่เจ้ากินที่ละเนี่ยเออ
อืม
แซ่บ
นี่แม่มักนี่
แก้เอาเบิดเนี่ย
พอแล้วพอแล้วไปอิ่มแล้วไอ้ก็
โอ้ ย
เอาเนี่ยไอ้จะกินตัวนี้กินให้เบิด
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืมอืมคือ
กินไม่ไหวแล้ว
กินกินกิน
อื่นกินเบิดนี่กินแล้วนี่
อืม
อิ่มไวเลยวะ
นี่ไม่ได้ไม่ไปกินมันเงินอ้อแล้วไปหาลักกินที่อื่นบ่
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ววะนี่ล่ะ
แน่นท้องไม่ค่อยอยู่อย่างเดียว
ท้องเสียเบิดคืนแล้วน้องนำเนาะ เนื้อไม่เป็นเนื้อเนื้อก็ดีอยู่
ใช่ ใช่ เบิดมือเองงานเลย
อันนี้มัน แข็ง
เพิ่งจะมาใครเนี่ยช่วง4 โมง
ถึง
เออ
อืม
เดี๋ยวต้องกินไป
มันออก
อืมอืม
ระบายอ้อยให้ดีเด้เดี๋ยว
อืมอืม อืมแม่นี่กิน
เวลาเอ็นงานดีๆให้ละ
อืม เงินมันว่าดีแล้วเออไปมืออื่นก็ไป
เฮ้ย
ไม่เอากูว่า <laughs> ไม่ไปหรอก อยู่เฝ้าเลยนะลูก ไปซักผ้าเถอะ ผ้าเดี๋ยวเรื่องเยอะกว่าเยอะ มาเปิดเรื่องของมันเนี่ยถึงยังอีกเรื่องซักก็บดนำอีก เริ่มซักผ้าเริ่มแม่บอก อืมบางแม่บางแม่นั้นมันเมื่อบ้านมายายเอ้ามึงรู้จักกูตัวมึงไม่ได้ถามเดียวอยู่บ่ เพราะว่า มันเมื่อบ้านทองแล้วมันไม่ไปเด้อคุณน่ะแม่บอก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไป เมื่อบ้านทองบ่เออ เมื่อธุระเขา เขาจะได้ความมากินเอามารถบ้านทองเอามาเป็นห้าผู้แห้งดีกันดอก เฮ้ยแล้ว
กิน
อืม
แม่งไก่ป๊อป
อืม
ไปซื้อครับ
โอ้โห
KFC เลยมากิน
โอ้แซ่บแซ่บ อืม อืม
กินข้าวเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อให้กินกินไปเรื่อยๆไป
อืม อืมอืมอืม แม่อย่าไม่ตีเลยเอาแม่มันรถกระยาแล้ว อืม
อืม
อืม อืมฉีกมาเลย
เนี่ย
แม่นี่กินระเบิด
กินซอสกันต้ม
อืมอืม อืม
อืม
น้องโอมน้องโอมอยู่บ้านนะบอกให้อยู่ที่โรงเรียนลูก
อืมไปเรียนมา
บ้านละ อืม ช่วยตำรวจอยู่บ่
อืมแล้ว
เรียกแบบละท้องอย่างนี้บ่ลูกท้องอย่างนี้บ่
อืมเนี่ยนะ
อืม เนี่ยเด้ออืม บ่รู้เรียนด้วยล่ะเด้อ บ่รู้เรียนนะญาเด้อ น้องโอมเรียนเด้อ
อืม
พ่อส่งเงินเธอห้าวดงบัดนี้เออ <laughs> เออ
อืม
ไม่ซีได้รู้มากูเลี้ยง ชาดมมาเลย
อิ่มแล้ว
อืม
เอามานี่เอามานี่
อันนี้นะ
เออมึงเลี้ยงเขากูนี่แหละเอาไปเอาไปหัน
มา
แต่ไปกินข้าวมาแล้วกูเบิกกันอ่อนนี่ ไป
มันได้กินยังไงเพิ่งมากิน
ผู้รับเหมาไปเหลือแต่เงินดีจะตัว
ซื้อมากินบ้านเด้อนะ
เออ
ไม่เป็นไม่กิน
ซื้อมากินรวมเดี๋ยวได้เผื่อซื้อมาคือแต่ก่อนเวลาบัดนี้ อืม
จะได้ไปซื้อแต่ว่าจะเลิกงานแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ไปกินด้วยแหละ
กินไหมเอ้ย
เออ
เนี่ยไก่ป๊อปนี่กินไหม
อืมอืม
ไก่ไม่มีกระดูก เอาไม่แก้วมันเบิดซอยเลย
อืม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 
อิ่มแล้ว
อิ่มไวอ่ะ
อืม
นี่เลย
อืมอืม
อืม
อืมเหลือบางคนแล้วมึงห้ามกินเหล้าเลยมึง
มีต้มน้ำเกลือแร่กินมัน
นั่น คือเป็นกินน้ำหอยแครงหัวเลย
รสหนาห้าตัว
พ่อเนื้อแม่ก็กินอยู่
นั่นน้ำจิ้มมั้ง เหมือนนั้นไอ้เอาน้ำจิ้มไอ้หอยแครงมาผสม
น้ำจิ้ม เออน้ำจิ้ม
นั่น
อืม
เนี่ยเป็นน้ำจิ้ม
มันเสียมั้งน้ำจิ้ม
แม่ยังไม่ท้องเสียเอา
เพราะแม่ไม่ค่อยกินน้ำจิ้มไง
อืม
เออแม่ยังไม่ท้องเสีย
เพราะเนื้อเนี่ยมันสดแล้วเขามาลวกกินอยู่แล้ว
อืมเป็นน้ำจิ้มมัน
อืม
น้ำจิ้มมันแหละ
แหละ
อืม เนื้อไม่เป็นแม่กินอย่างนั้น เนี่ยแม่กินน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน่ะนี่เอาหอยแครงมาผสมเดียวนี่มัน
อืม
เมื่อวานนะ
สิเก็บเงินซื้อทอง50 ตังค์ไว้ซักผ้าทุกคน ไอ้บอกเธอรอดเธอแม่เดือนละพันเดือนละ1,500เห็นบ่น่ะ
ต้มน้ำก่อน
มันแบงมันเธอเขาแม่มัน10,000มันแต่ละเธอ มึงมาเด้อง่ายพละหลายเด้
กระติกไฟฟ้าก็ได้ตัวมันก็ต้มเอาเลยเกี่ยว
อืมอืมเออ อืม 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 มันจะเหลือแม่เด้อ
อืม
อืม
งวบเข้าไปเลย
เงินมัน5,000
อันนี้วางเจ้ากินเถอะอันนี้แม่ไม่กินมันเหลือแต่อัน
อืม เออเออมันไม่กินแล้ว
เงินวางไปเลยไม่ได้เพื่อเอาดอกแม่
มีไม่ย่านเพื่อเอาดอกนี่นะ
ไม่เพื่อเอาดอก
อืม
ไม่เพื่อเอาเพื่อสิมาเอาดูนี่
อืม เอาเผื่อบ้านน่ะต้ม อืม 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 คอยทางรู้เอ้ยมันไม่ได้กินเลยเห็นบ่ รู้ไม่หาไม่กินไม่ได้กินเลย แม่กับพ่อเนี่ย แต่พ่อเป็นเช่าลงๆนี่เพิ่นก็ไปหาเงินไม่ได้ อืมนะ อืมอืม
อืมไม่ขึ้น ไม่เผื่อละ
อืม นี่คือเหลืออืม อืม
ไก่ KFC
เข้าหม้อหนึ่งสัวบ่สัวบ่มินอาโนนโอ้ยกว่าหมู่เลย
กินน้ำไปละ
นี่ล่ะมินอามันก็กว่าหมู่เลยนะ ญาติคนไหม
อือหือ
อืมคือแม่เออมึงยิ้มเนี่ย
กินนะครับก็เดี๋ยว มันใหญ่ก็
ซื้อน้ำกันแม่เพราะ เดี๋ยวตาย ยังมีพอปะละเรือนเสี่ยวหินเฮาอะไรก็ได้เงินอยู่บ่ ได้อยู่บ่
อืม
ได้คือเขาอยู่บ่
อืมเออ
อืม ค่อยเอ็ดไปละ มาเอ็ดเฮินโมเดิร์นเด้อเอ็ดเฮินคือเฮาเฮานี่นี่จำจือเลย เอาดอก อันนี้ห้องน้ำห้องเสือเอ็ดของเฮานี่ เนี่ยเอาใส่ของมาไก่ละ ที่ปลาไก่มันเขาถมไปแล้วพ่อหมอนถมไปแล้ว ถมมันแกบนี่ไปเผาไปนั่นเลยเพราะว่าเฮาไปเรื่อยๆ ทางก็ต่ำโพด น้ำท่วมหมด มียังได้บ่เวลาจะมองมึงอยู่ปะเตี่ย เตี่ยได้มือยิงหลาอยู่อะ ฮะได้ผู้หญิงเองได้แต่ผู้ชาย อีวาดเพิ่นบอกว่าเงินดีบ่มองน้ำอายข่อยเพิ่นบอก จะโตมาหาแม่ปะเนี่ย เขาไปกบกับอายไปแล้วเพิ่นบอกมึงนี่คักเนาะวะ
อืม โอ้แซ่บ
อืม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  เออ
อืมเลิกเลยนะ
อืมไปเลยไปเลยแม่ แม่กินไว้แบบมีเหรอ
อืม
อืม